ได้ละอ่ะเอาเบิ่งนี่โชคห้างบ่ห้างนะนี่ ดึงกระบอกออก อยู่กระบอกเขานะครับ เนี่ย มันที่ขี่แดงได้รถ นี่บัดคางนี่ โศกบ่หัวทางโศกบ่หัวโศกยังใส่ได้อยู่ เบิ่งนี่ดูนี่ เห็นบ่นี่ แต่โศกบ่หัว นะครับโศกบ่หัวนะนี่เบิ่งนี่ดูนี่ เนี่ย ดึกเข้าป่าพุ่น นะ นี่ข้างหลังคือกัน กดกับบ่ลง นะ นี่อีกต้นหนึ่ง ผู้ใดมักแข็งๆนะครับ นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาชุดใหม่ใส่นะครับชุดนี้ก็ถือว่าซ่อมบ่ได้ ห้างเรียบร้อยนะครับโอ้ยนี่ไม่มักแต่อันนี้เลยวะ อ้วนโจกบ่หัวได้โจกใส่ได้อยู่นี่เห็นปะไม่มีน้ำมันไม่มีการรั่วนะครับ นี่ โอเค แก้ว มาอีกหนึ่งขั้น Fortuner นะครับอาการ ช่วงล่างนะครับมีการแข็งกระด้างนะครับรถตกหลุมดีดงๆว่าเป็นกบนะครับ ก็นี่ถอดออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับโช้คหน้าเป็นโมโนนะครับของ Profender นะครับ นี่นะครับ ลูกค้าก็แจ้งนะครับว่า โช้คไม่รั่วนะครับนี่ บ่มีคราบน้ำมันเลยครับนี่ สวยๆนะครับโช้ค ทั้งสองนะครับนี่ ไม่มีการรั่วไม่มีการซึมนะครับ แต่ว่าทุ่มเจ้าเบิ้งนี่นี่ครับ ดูนี่นะครับ เดี๋ยวผมโยกให้ดู เนี่ยเรียบร้อยนะครับโช้คหน้าเสียไปแล้ว บัตรฟังนี่บัตรนี้ วันนี้ ดึงไม่ขึ้นกดไม่ลงนะครับ นี่ฮะ เสียงโป๊กนะครับ แล้วก็ข้างหลัง ก็ถือว่าหมดอายุนะครับเดี๋ยวรอชุดใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นจัมโบ้นะครับ เอาไปขี่กันนิ่มๆเหมือนเดิมนะครับชุดนี้ก็ ซ่อมคือกระบอกบวมเรียบร้อยนะครับ ข้างในเป็นกระบอกบวมแล้วก็อาจจะมีเบียดนิดนึงวาล์วก็เลยเสียนะครับก็ ไม่อยากให้ซ่อมนะครับซ่อมไปก็ขี่ได้ไม่อีกนานเดี๋ยวมันก็เสียเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันก็ถือว่าเก่าหมดแก่นะครับเบิ้งแต่ลูกบูทลูกยางเลยครับบุตร สีกเบิ้ลเหรอ อันนี้ก็เป็นจัมโบ้นะครับอีกตัวหนึ่งของ Profender นะครับในราคาที่ soft ลงมานะครับเพราะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ งาน ความ นุ่มนะครับ ถ้าลูกค้าแบบชอบ นุ่มๆนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ นี่แกนก็ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะครับ นุ่มๆหนึบๆนะครับ เป็นตัวจัมโบ้นะครับ ก็เดี๋ยวเราประกอบก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไป test กันว่า ความนิ่มจะแตกต่างจากของเดิมไหมนะครับ อาการของเดิมขึ้นลูกระนาดมีการโช้คมีการกระเด็นกระดอนนะครับ นี่โช้คไม่รั่วนะครับ นี่อาการรถทำไมแข็งกระด้างนะครับ จอบแต่ว่าโช้คหัวแล้วรถ นะครับรถโช้คไม่รั่วนะครับ แต่ว่าโช้คเสียนะครับ ไม่ใช่ว่าจะโช้คจะเสียในอาการที่รั่วในกรณีเดียวเป็นไปไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือ อีกหนึ่งชุดนะครับ ที่ถอดออก เดี๋ยวเรา ประกอบเสร็จเดี๋ยวเราไปลองชุดนู้น มันจะหนึบเหมือนเดิมไหมนะครับ มานี่ มาแล้วเรียบร้อยนะครับ โช้คเซตต่อไปก็คือตัวนี้จะเป็นตัว จัมโบ้นะครับ เป็นตัวน้ำมันนะครับ จะได้ขับนุ่มหน่อยเพราะว่า มัน <coughs> ถ้าเป็นตัวโมโนค่อนข้างที่จะกระด้างนะครับ แต่ ก็ชอบคนละสไตล์นะครับ นุ่มหนึบก็ต้องเป็นตัวนี้จัมโบ้นะครับ ก็เดี๋ยวเราประกอบเสร็จเรามาลองกันนะครับ